สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการทำขอบบอร์ดง่ายๆกันนะครับ โดยเราจะเริ่มจากรูปหัวใจก่อนเลยครับ โดยขนาดนะครับเราจะใช้ขนาดตามความพึงพอใจของท่านเลยนะครับ โดยเราจะใช้ขนาดความยาว 5 เซนติเมตรนะครับ โดยนำกระดาษนะครับมาพับครึ่งเพื่อให้ได้ขนาดที่พอดี แล้วเราก็ทำการพับอย่างนี้ครับ เพื่อให้ขนาดกระดาษที่พอดี แล้วเราก็ทำการ คลี่ออกนะครับ แล้วเราก็ทำการพับวนๆไปครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้กระดาษที่มีความพอดีนะครับ แล้วเราก็ทำการวาดรูปลงไปบนกระดาษนะครับ โดยอันแรกเราจะทำเป็นรูปหัวใจครับ นี่อย่างนี้นะครับ เราก็จะทำการ ตัด ยุงกัดครับขอโทษ แล้วเราก็ได้ขอบบอร์ดสวยๆรูปหัวใจอย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะได้ขอบบอร์ดรูปหัวใจอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้ครับ ต่อไปเป็นแบบที่2เลยครับ เราก็ทำเช่นเดิมครับ แต่เราจะทำการวาดเป็น รูปคนลงไปครับ มันจะทำการวาดรูปคนลงไปนะครับ นี่เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการตัดเหมือนเดิมครับ นี่เราก็จะได้รูปคนนะครับ นี่คือรูปแบบของขอบบอร์ดอันที่2นะครับ ต่อไปเป็นแบบที่3ครับ แบบที่3นะครับเราจะวาดเป็นรูปผีเสื้อนั่นเอง ผีเสื้อนะครับเราจะวาดส่วนหัวก่อนครับ ปึ๊บ แล้วก็ปีกตามความถนัดของเราเลย นี่นะครับ แล้วเราก็ทำการตัด นี่ครับ เราก็ทำการตัดนะครับ อันนี้เราก็จะได้เป็นรูปแบบของ ผีเสื้อนั่นเอง ผีเสื้อน้อยในดงป่านะครับ เราก็จะได้เป็นรูปของขอบบอร์ดของ ผีเสื้อแบบนี้นะครับ อาจจะดูคล้ายค้างคาวนะครับ แต่มันคือผีเสื้อครับ วันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอการพับขอบบอร์ดทั้ง3รูปแบบนะครับ แล้ว EP หน้าเราทำอะไรนะครับ ฝากติดตามชมด้วยครับ ขอบคุณครับ